วันนี้ทำเมนูผักกาดเมืองค่ะ แกงผักกาดเมืองสูตร One Wannaporn ใส่มะระ ใส่ฟักทองด้วยค่ะ ใส่มะเขือเทศ แกงผักกาดเมืองไก่ค่ะ น่าทานไหมคะ อาหารทำเองทุกวันนะคะ ถ้ามาชมฝากติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ปิดแก๊ส